แผ่นเสียงมันดียังไงอ่ะถ้าเคยเล่นแผ่นแผ่นเสียงอะครับหัวเข็มวิ่งไปบนร่องแผ่นเสียงเนี่ยเราเอาหูไปฟังเราก็ได้ยินไม่ต้องเปิดลำโพงมันก็มีเสียงของมันอยู่เพราะฉะนั้นจริงๆมันสิ่งมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้จริงๆไม่ต้องใช้ เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรแปลงมันก็มีเสียง character ของเสียงที่เกิดจากแผ่นเสียงอ่ะมันมีความละเอียดมันมี ความมีชีวิตชีวา มันมัน เหมือนกับเราจับต้องเสียงได้ ResurRec เกิดขึ้นได้เพราะ ผม
ครับ
ชอบในแผ่นเสียงนะครับ
อืม
ชอบแผ่นเสียงฟังแผ่นเสียงมาตั้งแต่เด็กๆจนโตขึ้นมาก็ทำงานด้านเสียงนี่แหละแล้วก็
อือฮึ
ก็ยังชอบแผ่นเสียงอยู่ ครั้งหนึ่งเคยไปเรียนทำแผ่นเสียงนะครับ ก็ทำแผ่นเสียงเองที่บ้าน มาสักสิบห้าปีที่แล้วเนี่ย
ที่ไหนครับพี่ตอนที่
ที่ไปเรียนที่เยอรมันครับ จะเป็นการทำแบบแผ่นต่อแผ่น
อืม
เป็นแผ่นแบบทำมือ
อ๋อเหมือนทำมือทำมืออย่างนี้เลย
ใช่ครับเขาเรียกว่า
ครับ
dubplate
อืม
นะครับก็ก็ไปเรียนตรงนั้นก่อนไปทำก็ซื้อเครื่องมาทำที่บ้านนะครับ ตอนสัก ห้าหกปีที่แล้วเนี่ยผมก็คิดว่าแบบ
ครับ
ถ้าเราอยากทำแผ่นเสียงหรือศิลปินไทยอยากจะทำแผ่นเสียงเนี่ยก็ต้องไปทำเมืองนอก
อืม
เท่านั้น ไม่สามารถทำในเมืองไทยได้
อืม
ก็มีความฝันว่าอยากทำ เป็นเรื่องเป็นราวเป็นโรงงานนี่แหละ
อืม
จนมีอยู่วันหนึ่งมีน้องคนหนึ่งโทรมาบอกว่าพี่มีน้องอีกคนหนึ่ง
อืม
เขาอยากทำโรงงานแผ่นเสียงก็เลยนัดคุยกันร้านโซบะอะไรสักอย่าง
ครับผม
<laughs> คุยกันไม่ถึงชั่วโมงอะครับ
อ่า
ก็ตกลงว่าเราจะหุ้นกัน
นอกจากเสน่ห์เรื่องของเสียงแล้วมันมีด้านด้านเสน่ห์อย่างอื่นของมันอีกไหมพี่
ผมว่า ด้วยความที่แผ่นเสียงต้องมีปกมี artwork เนี่ย
อืม
ตั้งแต่สมัยไหนก็ตามเนี่ยเราเราก็จะเสพทั้งเพลงทั้ง
ครับ
artwork บนปก
สวยมาก
สวยมากซึ่งสมัยก่อนยุคที่ยอดนิยมเนี่ย เราจะรู้เลยว่าคนออกแบบคนนี้เป็นใครที่ออกแบบปก
อืม อืม
ดีไซเนอร์ที่ออกแบบปกเนี่ย
อืม
ก็จะเป็นศิลปินที่เข้าใจในตัวเพลงแหละเขาจะตีความของอัลบั้มนี้แล้วก็สื่อออกมา
อืม
ในทาง visual ให้เราดู
คือมันดูลึกซึ้งไปหมดมันดูสัมพันธ์กันหมดเลยตั้งแต่เรื่องของแนวเพลงเรื่องของงานออกแบบปกนะครับ
ใช่ครับ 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 อีกอย่างหนึ่งที่คนไม่ค่อยพูดถึงคือว่ามันทนทานมาก
ครับ เออ เรื่องนี้ยังไงพี่
มันเป็น format ที่พิสูจน์ว่าอยู่ได้เป็นร้อยปี อย่าง ซี ดี เนี่ยตอนที่ผลิตมาครั้งแรกๆเนี่ย ก็เข้าใจว่าจะมาทดแทนแผ่นเสียงได้
อืม
สุดท้ายเขาก็แพ้ไปเรื่องคุณภาพเสียงเขาสู้ไม่ได้แต่ตอนแรกๆคนเข้าใจว่าเอ้ยมันดีเพราะเพิ่งเคยฟังในระบบดิจิตอลใหม่ๆ
อืม
ตอนนี้ ซี ดี ผ่านมาน่าจะประมาณ สามสิบ ปี เคยเห็น ซี ดี ที่มันเปิดไม่ได้ไหมครับ
ลอกครับ ผมเคยเจอ
ใช่ครับ
ข้างหลังมันลอก
ใช่ มันพิสูจน์ประมาณหนึ่งว่า ซี ดี มีอายุไม่ยืนยาวเท่าแผ่นเสียง
ทิศทางต่อไปในอนาคตของมันมันมันจะเป็นยังไงครับพี่อู๋
ให้ผมเดานะครับมันพีคสุดมามาแล้วตอนปีแบบหนึ่งเก้าแปดศูนย์อะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆ
ครับ
drop ลงมา
อือฮึ
แต่ไม่ได้ไม่ได้ตายหายไปเลี้ยงเลี้ยงอยู่แล้วก็ดีดตัวขึ้นมาใหม่
ครับ อืม
ซึ่งการดีดตัวขึ้นมาใหม่ครั้งนี้ผมว่ายังไม่ถึงจุดพีค
อืม
ยังไปได้อีกยังไปได้อีกสักพักหนึ่ง
อืม อืม
แล้วมันก็จะคงจะถึงถึงจุดพีค
อืม
แล้วน่าจะ drop ลงมานิดนึงแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงต่อไป
อืม ถึงกลุ่มคนจะน้อยแต่รักนาน
ใช่
เพราะว่าคนกลุ่มนี้ก็จะถ้าชอบแล้ว
<laughs> ชอบแล้ว
ชอบเลย
ใช่ครับผมว่าคนฟังแผ่นเสียงทุกคนแหละถ้าชอบแล้วอ่ะมันมันเหมือนเสพติดนะ
จริง อ่า ที่นี่ทำให้กับศิลปินไทยอย่างเดียวหรือเปล่าครับพี่
ต่างประเทศด้วยครับก็ศิลปินไทยส่วนใหญ่เพราะเราตั้งอยู่ในประเทศไทยนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็แถบ Southeast Asia เนี่ยก็เราเป็นโรงงานเดียวส่วนใหญ่ก็ติดต่อเรามาครับ
อืม
ก็มีทำให้เกาหลีก็มีนะครับเอดอยนะครับ
อืม อืม
ต่างประเทศทางอเมริกาก็มีเป็นพวก audiophile ครับซึ่งคนจะยังยังงงๆอยู่นะครับซึ่ง
อืม อืม
audiophile ก็เป็นแผ่นเสียงที่สำหรับ high end สำหรับคนเล่นเครื่องเสียง
อืม
นะครับ ซึ่งเจ้าของค่ายที่อเมริกาเนี่ยเขาก็บินไปทั่วโลกไปหาโรงงานที่เขาคิดว่า
อ๋อเหรอ
น่าจะ ตอบโจทย์ ความต้องการของเขา
อืม
เขาก็มาที่เรามาทดลองกันมาทำกันอยู่เป็นปีครับ
อืม
แล้วสุดท้ายเขาก็ เขาก็ติดกับเราเลยเขาคือขอให้เราทำให้นะครับแต่ที่เขาพูดนะเขาพูดว่าเพราะเรา ทั้งโรงงานเนี่ยเราทำด้วยใจรัก เรา concern เรื่องคุณภาพเป็นหลัก ซึ่งมันก็ตรงตอบโจทย์เขาที่ ที่ต้องการทำแผ่นเสียงที่มีคุณภาพดี
อืม พี่อู๋ลองอธิบายขั้นตอนของการเกิดแผ่นเสียงสัก สักหนึ่งแผ่น มันมันมีขั้นตอนอะไรบ้างพี่ลองอธิบายให้พวกเราฟังหน่อย
ครับ ขั้นตอนก็คือจากที่เราทำ record
อืม
แล้วก็ mix เสียง
อืม
แล้วก็ทำ master สำหรับสตรีมมิ่ง
ครับ
นะครับ ยุคปัจจุบันทางการทำเพลงก็เป็นแบบนี้
อ่าทำสตรีมมิ่ง
คราวนี้การทำแผ่นเสียงเนี่ยแนะนำว่าต้องทำ remaster for vinyl
อืม
คือ master มันเป็น master คนละชุดกัน กับการสตรีมมิ่งเพราะว่ามาตรฐานของความดังของเสียงมันไม่เหมือนกันในระบบอนาล็อกกับดิจิตอลนะครับ เสร็จแล้วก็ส่งมาให้ทางเรา ทางเราก็จะส่งไปเมืองนอกนะครับ เพื่อตัดแลกเกอร์
อืม
นะครับ หรือ ดี เอ็ม เอ็ม ย่อมาจาก Direct Metal Master นะครับ คือการตัด Master Disc ลงบนบนแผ่นโลหะเลย ซึ่งเราก็จะแนะนำลูกค้าว่า อ๋อ นี่เป็นเพลงแนว Britpop แบบนี้ควรจะให้ใครตัดแลกเกอร์ให้ที่ประเทศไหนที่เขาตัดให้กับ
อ๋อ
ที่เขามีชื่อเสียงในแนวนั้น มันก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับว่าเมื่อเขาเข้าใจในตัวเพลงนั้น
อืม
เขามีอารมณ์อินกับเพลงนั้นๆเนี่ยเขาก็จะทำได้ได้ ออกมาได้เพราะกว่า
อืม เข้าใจ
เราก็จะเลือกให้ว่าควรจะให้ใครตัด
โอเค
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยตัวแลกเกอร์เนี่ยจะต้องถูกส่งไปทำ stamper นะครับ ซึ่ง stamper หนึ่งชุดเนี่ย ปั๊มแผ่นได้ประมาณ หนึ่งพัน แผ่น
stamper ก็คือเป็นโลหะนี่แหละเหมือนเป็นโลหะหล่อที่เป็นร่องเสียง
ใช่ครับ ร่องเสียงซึ่งเป็นร่องเสียงที่เป็น negative
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
พอเราปั๊มลงไปมันก็จะกลายเป็น
มันจะ
positive
เป็นเป็นหลุมลึกลงไป
ใช่ครับ
แล้ว stamper นี้จะถูกส่งกลับมาเหรอพี่
ใช่ครับ ถูกส่งกลับมาที่โรงงานเรา
ครับ
เราก็จะทำการปั๊มเรียกว่า test pressing นะครับ
อือฮึ
เพื่อจะปั๊มแผ่นส่งให้ลูกค้าฟัง proof ก่อนว่า ทั้งหมดทั้งมวลแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะ
อืม
คุณโอเคกับทุกอย่างนะ
อืม
แล้วเราถึงจะเริ่มปั๊ม
เริ่มต้นมันมาจะมาจากเอ่อเป็นเม็ดพลาสติกเล็กๆก่อน เสร็จแล้วเราก็จะใส่เข้าไปในตัวที่มันเป็นเหมือนกับหม้อหลอมอ่าเพื่อที่จะหลอมตัวเม็ดพลาสติกจากตัวเล็กๆให้กลายเป็น ก้อนก้อนก้อนพลาสติกขึ้นมาก้อนหนึ่งที่มีลักษณะนิ่มแล้วก็ร้อนครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เข้าไปในเครื่องที่เรียกว่า pressing ที่อยู่ข้างหลังใช่ซึ่งตัวนี้มันก็จะมีเป็นอ่าเป็นแม่พิมพ์ ติดอยู่ แล้วก็วางวางก้อนพลาสติกที่นิ่มลงไป แล้วก็ประกบปุ๊บมันก็จะมีกระบวนการของเครื่องใช้ความร้อนของน้ำอาใช้แรงอัดแรงบีบใช่ใช่มันก็จะออกมารีดรีดก้อนตัวเนี้ยจากก้อนกลมๆให้กลายเป็นแผ่นแบนแล้วก็ออกมาเสร็จปุ๊บมันจะมีส่วนที่เกินออกมาแล้วก็จะเอาออกมาตัด ให้มันเป็นวงกลมที่สมบูรณ์ เสร็จแล้วก็จะก็จะได้แผ่นเสียงแล้วครับหนึ่งแผ่น สิ่งแรกที่เราจะเช็คก็คือ ทางกายภาพทาง physical ของเขาก็คือแบบว่าสมบูรณ์ไหม มีรอยขีดข่วนหรือเปล่ามีคราบอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นจากการ pressing ไหมครับก็คือมันจะอยู่ในขั้นตอนนี้ส่วนไอ้แผ่นเหล็กที่วางอยู่ตรงนี้คือเหมือนกับมันเป็นเหมือน heat sink อะครับก็คือเราจะเอาแผ่นใส่ลงไปในแท่นแล้วก็จะวาง heat sink ไว้ให้ความร้อนของแผ่นอะมันกระจายมันออกมาสู่ heat sink มันแผ่นมันจะได้เซตตัว
ต้องอธิบายย้อนไปนิดนึงว่าสมัยก่อนเราใช้แผ่นสีดำเป็นส่วนใหญ่เพื่อเพราะตอนที่เขาคิดค้นมาเขาคิดค้นมาแล้วแหละว่าสีดำอ่ะเสียงดีที่สุด เพราะว่าเขาต้องใส่ตัวคาร์บอนเข้าไปเพื่อจะลด noise ของตัว surface noise ปัจจุบันเนี่ยเขาพัฒนามาเรื่อยๆหาสูตรต่างๆที่จะใส่สารต่างๆเข้าไปเพื่อจะลด noise นะครับ ก็ ใกล้เคียงต้องเรียกว่าใกล้เคียงกับสีดำ
อืม
ส่วนตัวผมก็ยังคิดว่าสีดำยังเสียงดีกว่าอยู่ดี
ผมก็ฟังไม่ออกอยู่ดี <laughs> สำหรับผมตัวผมนะมันก็เหมือนก็คล้ายๆกันใกล้เคียงก็เสียงดีเหมือนกัน
<laughs> ต้องอาจจะต้องเจอแผ่นสีที่ที่ คุณภาพที่สูตรเขายังไม่ดีเท่าไหร่ ซึ่งเราก็เจอบ้างเราก็จะแนะนำลูกค้าว่าเฮ้ยสีล็อตนี้มันไม่ดี
อ๋อ อืม
อย่าอย่าทำเลยมันมี noise เยอะอะไรเงี้ยครับ
อืม
อันนี้ก็คือเราเราก็ตั้งแต่แรกๆเราก็ฝึกทำเทคนิคต่างๆเราเห็นของเมืองนอกทำนู่นทั้งเฮ้ยเราก็ต้องทำพยายามทำให้ได้ณณวันนี้ผมก็ยังคิดว่าเรายังพัฒนาไปได้อีกนะครับไม่ได้บอกว่า เราคุณภาพดีแล้ว
อืม
งั้นยังไงก็ดีที่สุดไม่ใช่เราเรา ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรเราก็น้อมรับฟังคำติชมแล้วเราก็พร้อมที่จะพัฒนา
อืม แผ่นสีไหนยากสุดพี่
สีไหนยากสุดเหรอครับผมว่า splatter เนี่ยยาก
มันยากตรงไหนพี่
ยากตรงที่ตอนที่โรยเข้าไปอะครับ มันเม็ดเราต้อง มาอุ่นด้วย
อืม
อุ่นเพื่อให้มันมีความร้อน ใกล้เคียงกับตัวเค้ก
อืม
นะครับแล้วแต่ละครั้งที่โรยพอมันปิดประตูมันปิดปั๊มออกมาเนี่ย มันก็ลุ้นว่าเปิดออกมามันจะ <laughs> มันจะเป็นยังไงแต่ส่วนใหญ่แล้วมันมันเป็นศิลปะที่เป็นแบบแรนดอมอะครับแบบมั่ว
unique มาก
มันส่วนใหญ่มันก็สวยหมดแหละมัน
มัน unique มาก เออ
มันจะแปลกๆมีจุดน้อยมันก็สวยของมันอีกแบบหนึ่ง
เฮ้ยแผ่นนี้ทำไมของนายแผ่นนี้ splash เยอะกว่าเราวะก็มัน
อ่า
unique ไงมันเฉพาะตัวอ่า
<laughs> ใช่ครับ ใช่
มันคือ
มันเป็นเสน่ห์ของมันผมว่า
พวกเนี้ย
ชื่อเอิร์ธครับผมเป็นเอ่อ process engineer อยู่ที่นี่ครับผมเป็นคนชอบฟังเพลงมาตั้งนานแล้วเราก็มีความสงสัยแหละเราเคยเห็นเนาะว่ามันมีเสียงลงไปในนี้ได้ยังไงทำไมแผ่นพลาสติก แผ่นเดียวอ่ะมันถึงมีเสียงได้อะไรเงี้ยครับแล้วความที่เราอยากรู้แล้วบอกกับ field ที่เราเรียนมามันเป็นทางนั้นอ่ะเราก็เลยคิดว่า โอเคเราอาจจะเป็นนักดนตรีไม่ได้เราอาจจะเป็นคนที่เอาเพลงใส่ไปนี้ไม่ได้แต่เราผลิตแผ่นได้ ทำไมในยุคสตรีมมิ่งที่แบบดนตรีเราฟังได้ทุกที่เรามีมือถือเรามีอะไรต่างๆนานาแต่ทำไมแบบแผ่นเสียงมันถึงกับบูมขึ้นมาส่วนหนึ่งผมคิดว่ามันเป็นเพราะความละเอียดของมันความใส่ใจในการทำตั้งแต่ขั้นตอนเริ่มต้นเลยตั้งแต่การ mastering ตั้งแต่การอะไรมันผ่านกระบวนการที่แบบ ประณีตมา บางทีเราไปฟังเพลงหนึ่งจากสตรีมมิ่งมาเราก็อยากไปฟังว่าถ้ามันไปลงในแผ่นเสียงมันจะเป็นยังไงมันจะต่างกันขนาดไหนครับผมว่านั่นแหละเป็นเสน่ห์ของมันครับ
แต่ถามว่าแผ่นเสียงมันดียังไงอ่ะผมว่าต้องต้องลองฟังขอให้เริ่มเท่านั้นแหละครับพอเครื่องมันติดแล้วไม่ต้องไม่ไม่ต้องขออะไรแล้วล่ะ <laughs> ติดใจแน่นอน